ในนัดที่แล้วครับด้วยชัยชนะเหนือสุรินทร์ซิตี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาครับเริ่มเกมการแข่งขันครับ เป็นทางด้านของทีมเยือนขอนแก่นมอแรงฟุตบอลคลับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายฮะ ในช่วงพักครึ่งเนี่ยก็จะมีการเล่นเกมด้วยฮะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเราจะมาเล่าสู่กันฟังฮะ เอาครับขอนแก่นมอดินแดงครับ ไม่ผ่านครับทางด้านของ ราชนศักดิ์บูรพา มือหนึ่งจอมเก่าครับของอุบลครัวนภัสเอฟซีครับ อิสรภาพ อยู่ที่ชัชวานชัชวานให้บอลสั้นไป ว่ายังไงจังหวะนี้ครับ อ่าและก็ จบด้วยการยิงครับทางด้านของขอนแก่น แต่ว่าจังหวะนี้ครับอยู่ในตำแหน่งล้ำครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้น อยู่ในตำแหน่งแล้วก็เช็ค ออฟไซด์ครับลูกนี้ อ้าวครับนนทวัฒน์ลดา ให้กับธพพลบุตรแก้ว บองโก้โบริสขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ อุบลครัวนภัสเอฟซี และก็เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำครับ อุบลครัวนภัสเอฟซีครับจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ พงษ์ชนะกองกิริตครับที่ถือว่า สันโบเข้าไปตุงตาข่ายนะครับ ให้เจ้าบ้านอุบลครัวนภัสเอฟซีขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีมเจ้าบ้านพยัคฆ์ร้ายลำน้ำมูลอุบลครัวนภัสเอฟซี ได้ประตูที่หนึ่งขึ้นนำทีมขอนแก่นบอลแดงฟุตบอลคลับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงสุดสวยของผู้เล่นหมายเลขเจ็ด พงษ์ชนะกองกิริต ไม่ได้ต้องอย่าเสียครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้ย เรียบร้อยครับทางด้านของ ขอนแก่นบอลแดงฟุตบอลคลับนะครับ ลูกนี้ครับ เถอกลับมาแป๊บเดียวครับเป็นทางด้านของ ทำประตูตีเสมอได้แล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ อุบลคุณวัฒน์ซ้ายครับอิสรภาพแสนเทพนนทวัฒน์ลัดดา โอ้ยจังหวะนี้ครับวันชยาเจริญลอยครับ ซัดตูมเดียวครับบอลเหินข้ามคานออกไปยัง โน่นครับเกือบถึงหอนาฬิกาฮะ
แต่ก็จบด้วยการยิงครับทางด้านของวันชยาเจริญลอยครับ เอาจังหวะนี้ครับว่ายังไงครับโอ้โห ตัดกลับมาครับเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านพยัคฆ์ไร้ลำน้ำมูลอุบลคุณวัฒน์เอฟซีครับ ได้ประตูที่สองขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับจากการยิงของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับ ทักษนัยผามจุงกุงครับ
ทีมเจ้าบ้านพยัคฆ์ไร้ลำน้ำมูลอุบลครัวนภัสเอฟซีได้ประตูที่สองขึ้นนำขอนแก่นมอแดงฟุตบอลคลับอีกครั้งหนึ่งเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากการยิงสุดสวยของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ทัศนัยผามจุงกุง
เข้าในมา ตัดสินใจพลาดครับเมื่อสักครู่นี้ครับอาครับณัฐพงษ์ดีด้วยชาติครับ แนวรับตัวสุดท้ายครับตัวเก่าครับจาก
ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับแฟนคลับแฟนกีฬาทุกท่านครับขอนำทุกท่านมาร่วมชมเกมการแข่งขันใน สี่สิบห้า นาทีในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับ สำหรับศึกฟุตบอล THAI LEAGUE สามครับโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้นะครับ พงชนะกองกิริตยิงลูกนี้ครับมาตะปบไว้ติดมือเลยนะครับทางด้านของผู้รักษาประตูของขอนแก่นฮะ สุดท้ายก็ยิ่งเร่งยิ่งเสียครับ อ้าวอยู่ที่ข้างสนามเนี่ยก็ ลมแรงนะครับ สามคนของขอนแก่นมอแดงฟุตบอลคลับฮะ จะเป็นใครครับยิงฮะ ขวาเป็นธนาชนบุตรฮะธนายิงลูกนี้ครับและก็เรียบร้อยครับบอลนั้นเหินข้ามคานออกไปเยอะครับแล้วก็เป็นจังหวะ action สุดท้ายนะครับ ของการยิง ในเกมนี้ของธนาชนบุตรฮะ ก็เป็นอันว่า
และเกมก็จบลงนะครับนัดนี้
จบเกมเก้าสิบ นาทีนะครับผู้ตัดสินครับสิทธิศักดิ์แก้วคำนะครับ
เป็นว่าทีมเจ้าบ้านอุบลครัวซี
ผู้ตัดสินกลางสนามครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับ
เปิดบ้านเอาชนะทีมขอนแก่นมาแดง ฟุตบอลคลับไป
นัดที่สิบสี่ ของอุบลโครพัฒน์เอฟซี
สองประตู
นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
พบกับขอนแก่นมอแดงฟุตบอลคลับนะครับในฟุตบอล THAI LEAGUE สามนะครับ ก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอุบลโครพัฒน์ เอฟซี ของเรานะครับที่เก็บชัยชนะเหนือขอนแก่นมอแดงฟุตบอลคลับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ